นี่คือสวนครัวเนาะ มีเบิดผลไม้ หมากถั่ว หมากอึ ตะไคร้ ใบยานอก ใบยานาง ใบกะเพรา หมากผัก หมากฮุ่ง หมากละกอ ปลูกกินเองเพิ่นว่า <laughs> มีครบชุด พู้น หมากถั่วสักลากสิกลีกอยู่ หมากพริก ผักอีเลิศ ฮะ ยาสีฟันหยัง อยู่ไส พู้น หมากพริกมีแต่ลูกใหญ่ๆ